ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นหลังหนุ่มกรรชัยเตรียมย้ายช่องปมปะทะเดือดผอ.ข่าวจนโดนสั่งปลดฟ้าผ่า จากกรณีที่ทางด้านเพจชื่อดังนะคะอย่างเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาใบ้อักษรย่อปริศนาว่าพวกมึงมากองกันตรงนี้วันนี้อีเมลขับรถผ่านถนนเส้นพระราม 4มีความสั่นสะเทือนประหนึ่งแผ่นดินไหว 6.5 ริกเตอร์ด้วยความที่สอดรู้สอดเห็นก็เลี้ยวหัวเข้าไปใต้ตึกแห่งหนึ่งหันซ้ายมองขวาไม่มีใครอยู่ก็เลยยืนคุยกับรปภ.ซะเลยแววมาว่าฝ่ายข่าวช่องหนึ่งมีความเห็นไม่ตรงกันกับผู้ประกาศข่าวคุณพ่อจอมโหนถึงขั้นจะต้องแยกทางกันเดินนะแม่ ภายหลังสืบทราบว่าหนุ่มคนดังกล่าวก็คือพิธีกรผู้ประกาศข่าวมากความสามารถมากฝีมืออย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยว่ามีปัญหาภายในจริงเนื่องจากทั้งทางด้านผอ.คนใหม่และหนุ่มกรรชัยนั้นไม่ยอมก้มหัวให้กันล่าสุดทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาอ่านข่าวในรายการที่เป็นหนึ่งในพิธีกรซึ่งงานนี้ก็มีผู้อ่านข่าวดราม่าดังกล่าวด้านหนุ่มกรรชัยก็นั่งฟังพร้อมกับอมยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าขยี้จังเลยก่อนเจ้าตัวจะตัดบทบอกว่าเวลาหมดแล้วกลับบ้านพร้อมกับสวัสดีและตัดจบรายการในทันทีค่ะอย่างไรก็ตามมีข่าวแว่วออกมาว่าทางด้านของหนุ่มกรรชัยนั้นทนไม่ไหวกับกระแสดราม่าอย่างหนักหน่วงของเจ้าตัววงในเผยว่าเจ้าตัวเตรียมจะแถลงข่าวเร็วๆนี้เอาเป็นว่าหากมีความคืบหน้าอย่างไรความจริงจะย้ายช่องหรือว่าจะไม่ย้ายยังไงล่ะก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรานะคะจะนำมารีบแจ้งให้ทราบกันทันทีเลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวลือว่าหนุ่มกรรชัยนั้นเตรียมย้ายช่องหลังจากที่ทะเลาะกับผอ.ข่าวคนใหม่ด้านชาวเน็ตนะคะรีบเข้ามาแสดงตัวอยู่ทีมหนุ่มกรรชัยค่ะพร้อมบอกว่าหากย้ายไปที่ช่องไหนก็ตามจะตามไปดูและจะเลิกดูช่องเก่าทันทีหากไม่มีหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะงานนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าทางช่องจะว่ายังไงเพราะกระแสในโลกออนไลน์นั้นมาแรงมากจริงๆเลยล่ะค่ะ